ที่เก้าไบรท์ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ อย่างที่บอกวันนี้เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงานฉลองแชมป์ฉลองชัยนักกอล์ฟเยาวชนไทยพุทธศักราช
ฉลองชัยนักกอล์ฟเยาวชน
สองพัน
ห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีที่มีความสุขนะ สองห้าห้าห้า
ใช่
ยังไงก็ยินดีมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงาน
ค่ะแล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่เป็นแชมป์ทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เก่งมากๆเลย
ใช่ครับ นะทุกคนมีความฝันหมดอย่างเพลงที่เราจะมอบต่อไปนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับความ ความฝันของทุกๆคน
ความฝันเลย
ความไปทำไมแล้วนั่นล่ะอ่ะฟังกันเลยแล้วกันครับ
จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับ
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไปเป็นดาว ให้ทุกสายตาจ้องมอง ไปไขว่คว้าเอามา ชื่นชมตัวฉัน ไปถึงปลายทางต้องเป็นของเรา เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอย บอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
ขอบคุณครับ อย่างที่บอกนะครับ ฉลองแชมป์ฉลองชัย นักกอล์ฟเยาวชนไทยก็ ยินดีกับน้องๆที่เป็นแชมป์มากๆครับผม
ใช่ค่ะ
และในเมื่อวานนี้ฉลองแชมป์ก็เราเลยให้เกียรติแชมป์รองก่อนเลยแล้วกัน พร้อมยังครับแชมป์
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว ชมน้องไอซ์กันต่อเลยครับ